ฟาร์มเวอรัสโกนะครับเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการปลูกมะพร้าวของที่นี่กันครับ เวรัสโกฟาร์มนี่เป็นมาเป็นไปยังไงอะครับผม
อ๋อวารัสโกฟาร์มเหรอคะ ตามที่จริงน่ะ ที่ตั้งชื่อว่าวารัสโกฟาร์มคือ มันเป็นฟาร์มของลูกสาวกับลูกเขย ที่ตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ให้แม่ดูแลให้ค่ะ
มีความหมายว่ายังไงอะครับ
มันเป็นนามสกุลของเขา <laughs> ค่ะ
เนื้อที่เรามีกี่ไร่อะครับผม
4 ไร่กว่าๆค่ะ ตรงที่ทำมะพร้าวนี่ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกปลูกมะพร้าวน้ำหอมที่จังหวัดอุบลเราอะครับ
อ๋อ เออ ก็ลองดูเนาะทีแรกค่ะ แต่มันก็ ทำไปเราก็ศึกษาไปด้วยใจรักว่า เอ๊ะ เขาก็เป็นพืชก็คงจะเหมือนสัตว์เนาะชอบการใส่ใจดูแลแล้วทีนี้มันก็พอได้ผล ปีที่3เนี่ยเห็นช่อเห็นมีช่อดอกออกลูกให้ก็ดีใจแล้วค่ะ แต่ก็ใส่ใจดูเป็นพิเศษหน่อย ค่ะ
เราปลูกมากี่ปีแล้วครับมะพร้าวน้ำหอม
อันตอนนี้มันได้5 ปีเกือบ6 ปีแล้วค่ะ ค่ะ
เราเอาพันธุ์มาจากที่ไหนอะครับ
อันนี้พันธุ์มาจาก บ้านแพ้ว แต่มันก็มีผสมนะคะ มีผสมมันไม่มีเฉพาะแบบว่าน้ำหอมตรงๆเขาก็ผสมมาเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะมันมีปนปนมาค่ะ
ตอนที่เริ่มปลูกทำยังไงอะครับ
ขุดดินค่ะ ขุดดินหลุมใหญ่ๆเนาะแล้วก็มะพร้าวค่ะ
เริ่มให้ผลผลิตตอนอายุกี่ปีอะครับ
3 ปีค่ะ
คุณภาพช่วงแรกที่ออกมาดีไหมครับมะพร้าวน้ำหอมของเรา
โอเคค่ะ ช่วงแรกๆ ปีที่3ปีที่4นี้จะเตี้ยเตี้ยขนาดนี้ค่ะ จะโดกมาก ค่ะ
ผลผลิตเนี่ยต่อต้นช่วงแรกๆประมาณเท่าไหร่อะครับ
ต่อแซงใช่ไหมคะ ได้ประมาณ20 ถึง30ลูกได้นะค่ะถ้าดกๆเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็10กว่าลูกเนี่ยได้ แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่ ค่ะ
การดูแลช่วงแรกๆก่อนที่จะติดลูกต้องทำอะไรบ้างอะครับ
อ๋อ ก็ต้องดายหญ้าให้ปุ๋ยให้น้ำค่ะ น้ำเราก็จะมีเป็นสปริงเกอร์ ค่ะ
พอมะพร้าวเริ่มให้ผลเนี่ยเราเก็บเกี่ยวยังไงครับเนี่ย
ใช้ใบเลื่อยตัดค่ะ ตัดมือเรานี่แหละตัดเอาเป็นแซงลงมาเลย ตัวนี้รสชาติจะหอมหวาน ตัวนี้น่าจะเป็นบ้านแพ้100%เนื้อรสชาติเขาจะดีค่ะ ใช่ใช่ ถ้าเราไม่อยากให้เขาหลุดลงมาแล้วก็ใช้เชือกขึ้นไปมัดไว้ก่อน ค่ะ นี่ค่ะ บางคนเขาก็เคาะ ถ้าแน่นๆนี่โอเค ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
อันนี้คือมะพร้าวอ่อนที่ใช้ได้นะครับผม
ค่ะใช่โอเคเลยค่ะ
มะพร้าวจะออกเยอะช่วงไหนครับของที่บ้านเราอะครับ
ช่วงนี้อย่างนี้ค่ะกำลังตั้งช่อดอกแล้วก็จะประมาณสัก อีก2 เดือนค่ะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงผลัด ลูกผลัดดอกค่ะ
มะพร้าวเรา
ช่วงนี้มะพร้าวจะขาด
มะพร้าวออกทั้งปีไหมครับของที่สวนครับ
ออกตลอดค่ะออกตลอดแล้วแต่ว่าระยะไหนมันจะออกมากออกน้อยค่ะ
แล้วทำยังไงให้มันมีรสชาติหวานหอมเหมือนทางบ้านแพ้วอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ อย่างของเรานี่เกลือปีละ2 ครั้ง
ใช้เกลืออะไรอะครับ
เกลือเม็ดใหญ่ๆนะคะ เกลือทะเล
ใส่เยอะไหมครับต่อต้น
ต่อต้นคือตอนนี้เราหว่านรวมไปเลย <laughs> กะว่าทั้งสวนนี่ก็ประมาณ2 กระสอบนะคะ
ก็ใช้ไม่เยอะนะครับผม
ค่ะไม่เยอะค่ะ
การใช้เกลือนี่มันจะช่วยตรงไหนอะครับ
ก็ เขาว่ามันจะให้รสให้น้ำหวานดีเนาะอันนี้ก็ไม่รู้เท็จจริงยังไง ก็ศึกษามาเหมือนกัน <laughs>
แล้วการดูแลอื่นๆการใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยล่ะครับผม
เราก็เน้นปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่เรานี่แหละที่มีในสวนของเราในฟาร์มของเรา ค่ะ
ฟาร์มเรานี่มีเลี้ยงวัวด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
มีค่ะข้างล่าง มีค่ะ
อ๋อก็อย่างนี้ก็ประหยัดต้นทุนค่าปุ๋ยไปได้เยอะเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้มันก็มีแซงที่สมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์ค่ะ
ตอนนี้มะพร้าวน้ำหอมจากที่สวนเรานี่ขายที่ไหนยังไงอะครับ
อ๋อ ตอนแรกเริ่มนะคะเราก็จาก เพื่อนๆก่อน <laughs> ยังไม่รู้ตลาด ก็ในกลุ่มเพื่อนๆส่งกลุ่มเพื่อนๆก่อนบอกเพื่อนไปแล้วก็ขายเป็นลูกๆทีนี้ เวลาเราเป็นลูกๆบางที บางคนก็เฉาะไม่เป็นหรือทิ้งช่วงนานมะพร้าวมันก็เสียก็แก่ก็ไอ้นี่ไปเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาได้แนวคิดว่าถ้าเราทำน้ำขายเนี่ยตอนแรกก็ยังไม่ได้เป็นแก้ว เป็นถุงขาย ก็รู้สึกว่าตอบรับดีก็เลยเกิด แรงบันดาลใจว่าเราขายลูกแล้วก็ขายมีคนติดต่อมาซื้อลูกแล้วก็ขาย ลูกที่ไม่สวยเขาก็ไม่ซื้อ แต่มันก็ไม่ได้เสียเราก็มาทำ ค่ะก็โอเค
ตอนนี้เราขายเป็นแก้วแก้วละเท่าไหร่อะครับ
แก้วเล็ก20 บาทแก้วใหญ่25 บาทค่ะขายไม่แพง น้ำมะพร้าวสดนะคะ
แล้วปกติเรามีที่ขายประจำไหมครับ
ที่ประจำมีไม่มาก แต่ส่วนมากตามออเดอร์ ค่ะ ที่รู้จักกัน หรือเขาเคยทานแล้วก็สั่งมาค่ะ
ถ้าสนใจ สั่งน้ำมะพร้าวสดติดต่อได้ยังไงอะครับ
อ๋อ ที่ 086 นะคะ 844 8868 ค่ะ